ตัวเต็งอันดับที่2แคมารูน ศิษย์ลมหนาว ในการเริ่มชกของแคมารูนในการชกในปีนี้แคมารูนไม่อยู่ตัวเต็งอันดับต้นๆนะครับจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในนักมวยม้ามืดนะครับ ซึ่งในรอบแบ่งสายหรือว่าแบ่งกลุ่มนะครับแคมารูนก็อยู่ในสายที่มีตัวเต็งตั้งแต่รอบ16คนมาถึงรอบ8คนก็มาอยู่ในสายที่อยู่ในระดับตัวเต็งเช่นกันนะครับแต่แคมารูนในการชกไฟต์ล่าสุดค่อนข้างฟอร์มสวยงามนะครับ จึงมองว่าหลังจากที่ชนะอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับป๋าชุนเกียรติเพชรถึงกับบอกกับเจ้าตัวว่าชนะมวยตัวนี้ได้ ถือว่าอนาคตไปได้ไกลเลยสำหรับแคมารูนศิษย์ลมหนาวครับก็เป็นมวยอายุ19ปีสูง170เซนติเมตรครับจากระยองชกมาแล้วร่วมๆ70ครั้งเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเหนียวหนึบนะครับซ้อมที่ศิษย์ลมหนาวจังหวัดระยองสำหรับแคมารูนถือว่าเป็นมวยที่ชกแล้วฟอร์มสม่ำเสมอชกแล้วแข็งแกร่งแข็งแรงไปข้างหน้าเดิมๆนี่หลายคนอาจจะมองว่าแคมารูนเป็นมวยเข่าหน้าเดียวนะครับแต่เมื่อชกไปแล้วมีทั้งวงนอกวงในโดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดนะครับโชว์สายตานะครับ ได้ลูกเตะขวาหนักๆแรงๆให้เห็นแบบชัดเจนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จนทำให้นะครับชนะมวยตัวเต็งอย่างทางฝั่งของอนันตชัยมาในไฟต์ต่อไปครับถูกมองว่าเป็นต่อนะครับในการที่จะชกกับพายพยัคฆ์ทตพพานาลายและมีโอกาสไปถึงรอบ4คนเป็นคนที่2ในกลุ่มของสาย B อาจจะเข้ารอบเป็นคนแรกของกลุ่มสาย B นะครับ เพราะว่าเป็นมวยที่ชกไปแล้วนะครับยิ่งแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับในเรื่องของข้อเสียอาจจะเป็นในเรื่องของสมองมวยหรือว่าการผ่านมวยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังมองว่าแคมารูนโอกาสสดใสในการเข้ารอบ4คนสุดท้ายและมีโอกาสไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้อีกหนึ่งคนครับวันนี้ครับจึงจัดให้แคมารูนอยู่ในตัวเต็งอันดับที่2นั่นเองครับ